มันจะมีเป็นคำพูดยอดฮิตเลย วิ่งแล้วกินอะไรก็ได้ ในฐานะที่เป็นตอนนี้ไม่ไม่ได้ออกกำลังกายเป็นนักเพาะกายแล้วเป็นสายวิ่งเหมือนกัน แล้วก็ยืนยันเลยว่าช่วงแรกๆอ่ะก็เคยคิดอย่างนี้เหมือนกันว่าวิ่งแล้วกินอะไรก็ได้ใช่ไหมครับเพราะมันใช้พลังงานเยอะนะครับแต่พอกินจริงๆอ่ะอ้าวอ้วนเพราะว่าเรากินเยอะกว่าที่วิ่งไปซะอีกจริงๆแล้วนะครับวิ่งน่ะมันเป็นการลดไขมันลดน้ำหนักที่ดีนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ควรกินอาหารให้เพียงพอต่อการใช้พลังงานในการวิ่ง และถ้าอยากจะลดน้ำหนักเนี่ยก็กินให้น้อยกว่าที่ใช้ ยกตัวอย่างง่ายๆ วิ่งไป ห้าร้อย แคล แต่กินสัก หนึ่งพัน แคลเนี่ยยังไงก็ไม่ผอม ถ้าวิ่ง ห้าร้อย ถ้าอยากจะลดน้ำหนักก็ต้องกินประมาณสัก สามร้อย สี่ร้อย ใช่ไหมครับ มันถึงจะลดน้ำหนักได้ มันถึงจะลดความอ้วนได้ ใช่ทุกอย่างมันคือเรียกง่ายๆเลย แคล in กับแคล out ออกกำลังกายไปเท่าไหร่ กินให้น้อยกว่าที่ออกน้ำหนักก็จะไม่เพิ่ม แล้วก็ไขมันก็จะลดลง แต่ถ้าออกกำลังกายเท่าไหร่ กินเยอะกว่าที่ออกกำลังกายไปอีก ไงมันก็อ้วนนั่นเองครับ